ตาบักยัง
ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับปองปายที่มาติดตามช่องซุปเปอร์ยาวชาแนลนะครับวันนี้มานั่งเฝ้าพ่อใหญ่จัดรายการกับอาวแท็กซี่ครับพูน
น้ำตาบักงาโม
จักผู้เฒ่าสองคนเพิ่นสิเฮ็ดจังไดกันบ่บุญนะครับต้องรอติดตามนะครับว่าเพิ่นจัดรายการจังไดนะครับเดี๋ยวผู้น้อยสินำ เสนอบรรยากาศการจัดรายการของเพิ่นให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้แยงกันนะครับเด้อครับเชิญติดตามได้แหละครับ
คำสาลา พ่อใหญ่
อืม
เพลงนี่เจ้าฮ้องประจำบ่แม่นติ กับคำสาลานี่
ห้อง ห้องประจำละ
ฮ้องวางได้ฮ้องคือเขาบ่
บ่หรือ
ลองว่าเบิ่งดูว่า อันนี้ก็ช่วยมันมีตอนเก็บอะไรก่อนนั่นไง เมื่อวานไปวางไงผู้เฒ่าฟังทั้งนั้นนะพี่น้องทั้งอำเภอ
ไป โอ้ยก็ไปล่ำนี่ล่ะ
เกษตรสมบูรณ์นำก่อนเนี่ย
ล่ำแล้วก็ร้องสารพันเพิ่นฟังแม่ผู้เฒ่ามัก
คือว่าอัน บ่ทนแต่สิรับไหวคือว่าซั่นคนหลายหลาย
หลายแห้งหลายแห้ง
ผู้ใดก็มาไหวผู้ใดก็มาไหวว่าซั่น
มาว่าปานน้ำบ่แล้ว
ไหวปานน้ำ ห้วยมันคนละไหวดอกเว้ย ไหวน้ำมันก็จังซี่ตัวเนาะ ไหวเนี่ย
คอสั่น คอสั่นสั่นแต่ขามันยาวก้าวฮอดเฮาบ่พอนาทีจักมาให้หรือว่ามาดีบักอันนี้เจ้าหูจักบ่
เออ นั่น
มันลักภาษา นอไม่อยู่หน้าจักว่าจักนอ
นั่น
ในมือนี้อ้ายได้แกงปลาคอลังขามันงอมาขอกินข้าวนำเฮาเก็บเอาไว้ก่อนถ้วยมันนี่ตอนเสียงไว้สะก่อนเร็วๆอย่าซ่า
เก็บเอาไว้ก่อนถ้วยมันมีตอนเสียงไว้สาก่อนอย่าเร็วอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว อย่าซ่า อาตอนที่ว่าเดี๋ยว เป็นยังไง
เนี่ยคนผู้เก่ามันก็รักคือเก่าลังขามันมาให้มันกินหมกป่าซิ่วเนาจังสันเด้อลา
นั่น เก็บเอาไว้ก่อนถ้วยมันมีตอน
เก็บเอาไว้ก่อนถ้วยมันนี่ตอนเสียงไว้ซะก่อนเร็วๆอย่าซ่า
เสียเพียงเขาเบิด
โอ้เสียจังเลยเว้ย
พี่น้องเอ้ย ลองไปทั่วที่ทั่วเนี่ย
โอ้แล้วว่าเพลงแปลงเนาะ
เพลงแต่ง
เออไปลองอยู่เสียก่อนพวกเขาตัวกิ่งเขาอยู่ขอนแก่นไหม ไปพอตัวกิ่งเขา
ว่ากันเอาไหม
เอาไม่พลงพร
ห่วยห่วยเพลงข่อยก็ว่าสั่นบัดนี้
อยู่มหาลัย แต่ล่าสุดมาเกียรติเนาะ
มักเพลงเก่านะ
เออเพิ่น
ลองอีเทียบบ่เพลงเก่า
เพลงใด
เพลงเก่าๆจริง
เว้ยเพลงเก่าๆเว้ยลองในซื้อแนวละ
ๆลูกมันรักลูกทุ่งแหม
โอ้เสียมซีเสียมแล้วก็ได้เลย
เสียมสีเสียมรัก
เสียมซีเสียมแล้วทักทามได้ว่าใบที่เก้านั่นนะ
โอ้แปลงแหมแปลงอันนี้ของเก่าเขาจังอีหลี
โอ้ยมันเหี่ยวแต่ตัวที่
อันแปลงอัน
ลองมันนี่ก็บ่ได้ขายปุ๋ยหรอก
หอมเอ้ยหอมดอกกระถินนั่นแหม เอาไปกินกระป่นเห็ดฟางนะ
ลองอยู่นี่บ่ได้ขายปุ๋ยหรอกเฮา
หน่อไม่เพิ่นคือเก่าล่ะ ร้องแล้วเดี๋ยวมันก็โทรมาขายปุ๋ยมาซื้อปุ๋ย ร้องเว้าจังซี่ล่ะเพิ่นว่าเว้าดูหลายเพิ่นก็รำคาญเด้
ลองไปเตรียมเพลงมานำติ
เออร้องเพลงไปนำว่าสั่งปุ๋ยเพิ่นโอ้ยเหลือตนเพิ่นร้องเพลงกันสั่งปุ๋ยกันนะ ปุ๋ยเคมีตาดาวเจ็ดดวงกันนะเออโทรสั่งเราเนี่ยเหลือตนเราเพลงร้องเพลงแปลนก็ยังไงฟังอยู่จังซี่นะ
เดี๋ยวตัว ผู้เฒ่าว่าติ
แม่น
เดี๋ยวตนผู้เฒ่าเพิ่น
ไอ้ตนผู้เฒ่าเห็นบ่ผ
อืมอืม
อ.น้องลุงเฉยเพิ่นก็เลยตนอยู่
เดี๋ยวตนตัว
เพิ่นว่าโอ้ได้ขายบ่เนาะได้จักสอบบ่เนาะ
นี่เจ้าตน มื้อนี้บ่ทันมาจักสอบเด้นี่ เมื่อวานเจ้าคือในเว้าผู้เดียวคือมาหลายสอบแท้
เจ็ดสอบวัน
บัดพอยามมาคือบ่ทันได้จักสอบ
จักแล้วเจ้าบ่โศกบ่หมานเนาะ
มันคนบ่หมานเนาะเมื่อวานไปเมื่อวานก็บ่เหลือจักบาทเด้
คนบ่หมาน แต่ว่าเว้า
เขา
เหลือแต่ว่าเรื่องแล้วบ่ยืมดอก
จะให้ค่าน้ำมัน 3,000 เมื่อวาน
บ่ยืมดอก น้องพ่อใหญ่น้อย
ค่าน้ำมัน 3,000 เมื่อวาน
เราได้เท่าใด5,000ก็บ่ได้ว่าเด้ล่ะ
คือบ่
ยังดีใจนำ
คือบ่ทอเก่ากับที่บอกเมื่อวานเนาะ
โอ้บ่ทอเก่าดอกคือคนถามอายุเพิ่นนั่นล่ะ
ที่
มื้อเดียวนั่น8เทื่อมันก็มีเด้ล่ะ
โอ้ย
58โอ้78มื้อนี้78ถ้าโดน 77 เออแล้วท่านโดนก็76เขาว่า
เอาอยู่หั่นล่ะติ
บายๆมา79แล้วก็มีเด้บัด
ตั้งแต่ร้อยกว่าครับพี่
โอ้ย อายุบ่คงที่ นะครับพ่อตาสุขเปื่อยยาว
เอาล่ะครับ
ศิลปินตลกมรดกอีสานครับสาขาตลกจากมข.ขอนแก่น
อืม อืม
หนึ่งรางวัล
เออ
รางวัลที่สองก็รับจากคุณมข.มมหาสารคาม
อืม
ศรีหราชทองคำ
เออ
เอาไปใส่
ทุกคำเพิ่นให้ตัว
ว่าสลองจักมือนี่
สลองบ่ได้ตัว
เด้
เพิ่นบ่ให้สลองแนว
คลำคลำคำเจ้า
ขาลำขาลำ
โอ้คลำนี่แปลว่าอะไรล่ะ
ขาลำนี่คือ <laughs> ขาทองก่อนลำนะ
โอ้เป็นจิตจลักษณะเนี่ยนะ ถ้าสั่นกับพี่น้องไปอ่านน้ำในหนังสือโฮมของดีอีสานเด้อคลำเด้อ
มันขาลำมีอยู่ในกระทรวงน้องดีที่ไทยอีสาน
แม่นๆก็อยากคันอยากอ่านก็สั่งปุ๋ยมาหาสอบ
มหาสอบพุ่นแล้ว
แถมหนังสือโฮมของดีไทยอีสาน
ได้ นั่น
บ่ต้องถามตายาวดอกถามกันจังซี่ล่ะ คลำแม่นหยังก็ว่าขาทองลำก่อนลำที่บอกว่า จักขาใส่ที่ไปทองก่อนลำได้บ่เนี่ย
พอบัด
ทองลำจำยา
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ลำข่อยมาลำคาญเจ้าแต่มัน
ฮะ
ไอ้เนี่ยว่า
เอ
พ่อยาวนี่ล่ะ
เออ
พ่อใหญ่มันเจ้าข่อยมาลำคาญเจ้าแต่มัน
รำคาญแบบนี้
โอ้ยรำคาญมันยากต่อเท้าเอ้ยมันเสียงถือขี้ดินมันปางหมองผู้นี้รำคาญนี่ซั่นเนาะ
รำคาญ
คานไปพ้องลำนั่นนะ
เอา ข้านลำอ่ะนะ ลำข้านอ่ะนะ
เออ
ข้านน้ำดินเนี่ย โอ้ยหัวเขากระโปงไปเท่านี้
ก็ยังว่าดินฟงเสียปากปางหมองก็แล้ว
โอ้ย
คานลำ
บ่เป็นเขาเจ้าหมายความว่าเขาเจ้าลำข้านเจ้าเจ้าเว้าดู
คาน
เจ้าลำเอาลำก่อนยังหมู่บ้านลำฟังไง
โอ้ยก่อนน่ะ
เออว่า
โอ้ยก็ก่อนธรรมดาเลยล่ะ
ลำให้ผู้เฒ่าฟังหน่อยเอามาลองลำเจ้าก่อน
เออ โอ้ยอย่าลำเถอะเว้ย
เอาจะไอเว้ย
ไอ้
ไอใส่ไหมวะนี่แม่
ก็มีโซเนียลแล้วล่ะคนเนาะคนเนาะ
เอานี่คือรายการลูกทุ่งพิลูกทุ่งเก้าดาวเจ็ดดวงครับ
ครับ
ดาวเจ็ดดวง
ดาวเจ็ดดวงคือปุ๋ยเคมีตราดาวเจ็ดดวงเนี่ย
ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม
นั่น
ทางเลือกใหม่ของพี่น้องชาวเกษตรกร
ว่าแต่ ซื้อ
คนละคนเพิ่นก็ว่า
ส่ง
คือบ่เคยได้ยิน ผมก็ว่าจะได้ยินแล้วว่าแต่เห็นมาได้เดือนกว่า2 เดือนนี่เนาะ ว่าแต่เคยได้ยิน
ตาดาวเจ็ดดวงคันแปดดวงว่าแม่น
ทางเลือกใหม่จังไดบ่ดีคือราคามันพอฟังนะตา
ว่าฟัง
ครับแล้วก็
บ่ถึง
สรรพคุณมันก็ บ่มันธรรมดา
900
บ่ถึง900
แล้วก็50 กิโลกรัมคือกัน
แม่น ใส่เข้าไปรวดหามือบ่เขียวมาเอาเงินขึ้นน้ำตาเหย้าขึ้น
นั่น มาเอาเลย
เอาแท็กซี่เป็นผู้ไปขายแต่ว่ามาเอาเงินน้ำตาเหย้าขึ้น
วันเสนะ
ว่าแต่มีน้ำ เอาสิไอแล้วบัดนี้
น้ำ
สมัครได้บัดสมัครไอ
ไอ้มันก็มีหลายไอ
แต่ว่าพี่น้องก็ถามมาบนลางคนว่าใส่เท่าไหร่ล่ะอันไร่นึงนี่แหมกลาง50 กิโลกรัมนี่ ไร่ใส่ได้จักไร่บ่นะ ตามหลักการมันก็ สอบละไร่50 กิโลกรัมต่อไร่เนาะตา
มันต้องสอบแล้วตั้งพี่บาท
ทางใดบ่นี่
ว่าคัน10 สอบเป็นไงต่อ10 สอบ
โอ้โปรโมชั่น
โอ้ฉัน
สั่ง10 สอบมื้อนี้ เสื้อ2 โต
เอียก2 โต
เสื้อ2 โตแล้วก็หนังสือห้องของดี2 เล่ม
2 เล่ม
ครับผม
โอ
ไปส่งฮอดบ้านคือเขา
้ ปุ๋ยยังก่อ
ปุ๋ยเคมีตาดาวเจ็ดดวงเอ้าปุ๋ยน้ำ1 ลิตรนี่
ปุ๋ยน้ำ1 ลิตร
คือเขา
ผู้ใดก็ว่าสั่งไปถือ ว่าสั่งยาขายยาไปถือปุ๋ย
โอ้เอาไปส่งผิด สั่งยาฆ่าหญ้าไปวัดเอา
เอา
ปุ๋ยน้ำไป
ฮอร์โมนไป ปุ๋ยฮอร์โมน
ปุ๋ยฮอร์โมนไป
ไปขีดขายยา
น้ำมันย่ำเก่าๆ
จมว่ายาขายยาบ่ได้ผล
ยาจังได
บ่ได้ผลเอา
ยาฆ่าหญ้าจังไดจะมึง อย่างงามกว่าเก่ามันมาเบิ่งขวดเอา
มันมาแม่นขวดนั่น
ฮอร์โมนมานะ
ผู้ไปก็บ่มีตาบ่ซั่นน่ะว่า
ว้ายผู้ไปบ้านนั่นแหม่ผู้ไปฉีดน่ะนะขนาดที่เบิ่งซะก่อน
บ่ บอกว่าผู้เฮาไปเนี่ยก็บอกว่า
ผู้เอาไปกับเจ้าละ อย่าว่าผู้อื่นอีหยัง
ว่าเจ้าของในร้านเดี๋ยวนี้ก็ได้
มันแล้วเจ้าคือว่าอ่านมึงซะก่อนซั่นน่ะ
บ่ได้อ่านแล้ว
ว่าผู้อื่นอยู่แม่นไว้
นั่นแหละมันผิดจังซี่เด้คนเนาะ
ห่วยบ่ว่าล่ะ
ผิดเข้าเดียวผิดปั๊บแป๊บเลยเด้
พ่อใหญ่น้อยที่เว้าเพื้นพ่อใหญ่ยาวให้ฟัง
บางเด้
สมัยซีเสืออีสานเนาะ ลงกรุงเทพ
นั่น
ไปเรียนกรุงเทพได้ช่วงนั้นไปเรียน16ดาริ่งนะ
เออ
เข้ากรุงเทพไม่เสร็จแล้วนะ หมู่ผมนี่ละสาควันเอาไป
ว่า
เพิ่นไปเลาะย่ำเว้นเที่ยวที่ฮอดย่ำ เล่นมันประดนเนาะเลิกๆพุ่นเอง อยากกินไอติมมาเนี่ย กินไอติมแบบ
มันฮ้อน
ไม้นะซุ่มไม้เสียบเป็นหลอดเป็นหลอดสมัยก่อนน่ะ
มันฮ้อน
ย่างหาแล้วย่างไปผู้เดียวเลยเพิ่น บ่ส่วนลูกส่วนหลานบ่ส่วนน้องส่วนนุ่งไปใช่ ย่าง ไปเห็นอยู่ในกระจกตู้กระจกเนาะ
เออเออ
ที่สมๆนะ
เออ
สี่แล้วอันนี้หน่อยมันนี่ บอกไทยคนนี้ สี่ใส่ว่าอันนี้หน่อย
เออเออ
เขาก็เอามาให้จ่ายเงินเขา ยำคำเดียวเท่านั้นตัว กัดคำเดียวเท่านั้น โอ้ใส่ไฟเลยบ่แซ่บคือใส่ไม้ไว้บัด เทียน
โอ้โห
เทียนสีส้มมัน
โอ้ยมันก็คือ
เทียนเหลี่ยมบาทที่ใหญ่นั่นแม่เลยนี่
สีมีหลายสีโพดเว้ย
มันคือไอติม
ว่า
ไหม
มันอะไรกินไหม ยำไปเดี๋ยวเท่าตัว
ใส่ไฟบ่แซ่บคือใส่ไม้เนาะว่าซั่น
โอ้ ปัจจัยของนั่นเด้แหละ
อยู่ใส่
ไปซื้อ มะม่วง
มองใส่
ซื้อม่วงได้ครับว่าซั่น
โอ้อยู่ตลาดกัน
เออตลาด แม่ค้าไทยเนาะ มะม่วงมะม่วงมะม่วงหน่วยจักบาทครับมะม่วงหน่วยจักบาทครับ
มวกเหล็กอยู่
เอาใบละ10 บาทค่ะนะ แต่ใบก็10 บาทหน่วยสิบ่500บ่ดี ขนาดใบละ10 บาทแล้วหน่วยสิบ่500บ่ดี
บ่ได้กินดอกติ
บ่กินหัวมันดอกว่าหันหลังปั๊บไปแองเสียงเลย โอ้
อันน้อยนาเนี่ยเท่าไหร่น้อยนาวันนี้บอกได้ ซื้อมาเขียบ
เออ
น้อยนาน้อยนา
เออ
โลละ30ค่า
เออ
และทันหลักมันว่า
ไม่
พุทธา
กัน
ภาษาไทยน่ะนะ
โอ้โห
แล้วทันหลักบักท่านอยู่ใกล้เด้ บักท่านกับบักเขียบอยู่ใกล้กันนะ
เอามันแพงเลย
แล้วสิซื้อบักท่าน
เลยจะกินบักท่าน
เออ น้อยนาว่ามันกิโลมันหลายได้30 บาท
เออ
แล้วทันหลัก
นี่นี่
พุทธาพุทธา
นี่ละใส่ยังก็ได้เด้ปุ๋ยใส่บักท่านก็งามเลย
ใส่งามตัว
เมื่อวานไก่มันบักท่านน้ำป่าข้างทางปาดมาโดกโดกขาดไปถามเขาเจ้าว่าเอาปุ๋ยยังใส่ละลาซะดอกเอาปุ๋ยเคมีนี่ละพอบ่ได้ตาดาวคิดดวงมาใส่ว่าที่เอาไปซื้อน้ำพรละบ่นะ
ใส่บอก เออ พวกเจ้าโฆษณา
เออนี่แหละว่าซั่น โอ้บักท่านกำลังออกหมากเดี๋ยวนี้เนาะ
ไม่ดอกไม่ผลไม่ยืนต้น
ได้หมด
ได้บัด
ต้องไม่ยืนต้นนี่คือคงให้ทั้งต้นไม่บ่ได้เด้อนั่นเด้อ
กันมาได้บ่ได้ตอนนั้น
เออบ่ได้
ก็เลยยืนต้นแล้ว
มันยืนทั้งต้น ต้นให้ยืนทั้งต้นอีลำมันไหม
โอ้ยนกก็คาบไป นกมันคาบไปมันก็ไปว่างไปมันก็เกิดอยู่บุญ ต้นให้นี่มันเกิดทั่วที่พี่ดีเลยต้นโพต้นให้เนี่ย
นั่นละ นั่นละมันต้นนั้นบ่ได้ใส่บ่งามไม่ยืนต้นแท้ละนั่น
ตัวนั้น <laughs>
ไปยืนทั้งต้นไม้พุ่นเนาะโอ้โหแม่
ฟังเพลงมันจะได้ตีกัน
เอาซื้อนี่ครับ
ฟังล่ำฟังเพลงฟังเพลงตามนางสุดทางเดินครับ นะครับหมอดูแม่นๆสองผลงานเพลงครับวันนี้ขอโทษ ผู้ขอฟังเพลงมาบริจาคตามใจนะครับขอโทษขออภัยหลายๆด้วยครับเด้อ นะครับผมฟังเพลงสักก่อนเนาะ